อะไรเนี่ย
แล้วก็รีบเข้ามาห้องน้ำได้แล้ว เพราะว่ามีของดีรออยู่นะ
อะไร
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
สวัสดีครับผม ตอนนี้เรายังอยู่ที่ทะเลนะครับผม คือยังไม่กลับนะครับผม ทุกคนครับผม คืนนี้บอสจะทำภารกิจพิเศษ <laughs> เรียกว่าภารกิจพิเศษเลยเหรอทุกคน คืนนี้บอสจะมา โอ้ย รู้สึกเมื่อย แต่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  เพลงไม่เข้ากับท่าทางเลยอ่ะ คือวันนี้ทุกคนบอสจะมายั่วนัดบ้างครับผม ซึ่งหลายคนบอกว่าพี่บอสมาเที่ยวทะเลแบบนี้ ไม่มีคลิปเด็ดๆให้ดูเลยเหรอ คืนนี้บอสจัดให้เลยครับทุกคน บอสจัดให้แบบเด็ดๆเลย แต่ว่าเราจะไม่มายั่วธรรมดา ซึ่งเราจะมายั่วให้อยากแล้วจากไปเหมือนนัด เพราะว่าบอสเคยโดนกระทำไง คือนัดมายั่วบอสอ่ะ ยั่วจนบอสแบบรู้สึกไม่ไหวแล้ว แล้วก็จากไปอ่ะ คือแบบจากไปจริงๆนะ ซึ่งหลายคืนแล้วที่บอสไม่ได้อะไรจากนัดเลย เดี๋ยวคืนนี้บอสจะยั่วนัดเอง นัดไม่ต้องยั่วบอสเลย เดี๋ยวยั่วเอง จะยั่วให้อยาก แล้วก็จากไปเหมือนกัน จะทำทุกวิถีทางให้นัดแบบทนไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่จะแบบ แล้วบอยก็ bye bye ไปก่อนนะครับผม
1 hour later.
ตอนนี้นะครับผมถึงตอนกลางคืนแล้วนะครับ พร้อมยังครับทุกคน พร้อมที่จะยั่วแฟนไหมครับ คือวันนี้ บอสจะยั่วโดยการที่ บอสจะเปลือยหมดทุกส่วนของร่างกาย เราจะถอดเสื้อ ถอดกางเกง ถอด กางเกงลิง เดี๋ยวเรา เริ่มเลยไหมครับ รอแป๊บรอแป๊บ หิวน้ำไหมเธอ
เอามาดิ
เอาน้ำอะไรอ่ะลัสซี่ไหม
น้ำเปล่าดีกว่า
กินน้ำก่อนครับ
เจ็บ
เจ็บอะไร
เจ็บหลัง
ว่าพลังงานเยอะ
ว่า
อะไร ฮะ
เอ้ยเธอทำดีๆตัวอ๋อ
ฮะ
ตัว เธอเจ็บเดี๋ยววันดีๆเอามานวดดีๆเร็วๆเขาเมื่อยหลังอยู่
ไม่เอาเธอไปนวดที่สปาเลย
ไม่เอาให้เธอนวดดีกว่าดีกว่า
ไม่เอา เฮ้ยเขาขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ปวดท้องเยอะอ่ะ
ฮะ
ปวดท้องอ่ะ
เอาแล้วนวดเขาว่า
ไม่นวดแล้ว
โอ้ย
โอเคครับทุกคนจำได้ไหม นัทเคยทำแบบนี้กับบอสไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นอ่ะบอสหลงกลหนักมาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าตัวเองโดนบ้างมันจะเป็นยังไง เริ่มจากชิ้นแรกเลย เธอเอากางเกงไปซักให้หน่อยดิ
โยนมาอะไรตรงนี้เนี่ย
เออเก็บกางเกงไปซักให้หน่อยเดี๋ยวเขาจะใส่ต่อ
อ่า ได้
เฮ้ยมันชุดมันน้อยอยู่อ่ะ ต่อไปเลยครับ ชิ้นที่สอง เธอเอาเสื้อไปด้วย
ฮะ
เอาเสื้อไปด้วย เอาไปซักให้หมดเลยนะ
กางเกงแล้วยังเสื้ออีกเหรอ
เออซักให้หมดเลยอีก2 วันเดี๋ยวมันจะใส่เหมือนเดิม
โอ้ย อ่ะให้
ตอนนี้ หมดตัวแล้วครับ ไม่มีเหลือสักชิ้น
อะไรเนี่ย
เอากางเกงในไปด้วย
เดี๋ยวเวอ
แล้วก็รีบเข้ามาห้องน้ำได้แล้ว เพราะว่ามีของดีรออยู่นะ
อะไร อ้าว อาบน้ำไม่รอเลย
เข้ามาเลยกันพี่
อืม ไม่ ได้
ขอให้มา คือขอโทษนะ หลับก่อน
ง่วงเลย
แต่ว่าวันนี้ไม่พลาดแน่นอน
ก็รอแกเมื่อคืนแล้ว
รออะไร
ไม่รู้ รออะไร
A few moments later.
เพราะว่า เขาอาบน้ำเสร็จแล้วอะเธอมาช้าไปอะ
เสร็จอะไรยังไม่เสร็จ ตัวยังไม่เสร็จ เธอ เขาเพิ่งถูสบู่ยังไม่ทำอะไรอื่นเลยนะ
เธอก็อาบน้ำต่อดิ
เลยตั้งหลายอย่าง
เธออาบน้ำต่อเลย เธอมาช้า อาบน้ำต่อเลยนะครับ
ตัว
ครีมโซวอนครีมบำรุงผิวใส ทาครีมเปล่า เอ้าทำไมทำสีหน้าแบบนั้นอ่ะ โอ๊ยทำไม่ถนัดเลยอ่ะติดเสื้อ ทาครีมให้หน่อยดี
ไม่
ทาครีมให้หน่อย
บอกว่าไม่
เมื่อยไม่รู้ แล้วบอกว่าไม่ไง
ก็ทาครีมเลยทาให้ก็ได้
เย็นเบาๆดิ
มันก็ต้องเย็นอย่างนี้แหละ
อืม คอด้วย จะได้ผิวใสทุกส่วน ดีมากครับ แต่ว่า ทาข้างหน้าด้วยดิ
ได้
โอ้ยเย็นเบาๆดิ
จะได้
เธอ
สดชื่นสดชื่น
เบาเบา รูปดีๆ ทาคอด้วย
ทำเสียงอะไร ทำให้มันดี
ชอบจัง เมื่อกี้ขอโทษนะในห้องน้ำอ่ะ
ๆยิ่งพูดยิ่งโกรธ
ตรงนี้เลยไหมล่ะ
ได้ จริงห้องน้ำก็ได้
ไม่เอา ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวทำอะไร
อยู่เฉยๆ
ทำอะไร
เอามือออก
หยุดหยุดหยุดไม่ไม่
เดี๋ยวเขาทำเอง
ไม่เธอใจเย็น
เขาทำเอง
เธอไม่ พอพอพอ
เร็วๆนะ
ไม่เอา
อ้าวเอาไหนบอกตรงนี้
ตรงนี้มาทาครีม ทาครีมตรงนี้
เสร็จแล้วนะกินเสร็จแล้วก็
แต่เราก็ออกไปสิ
ออกอะไร
เสร็จแล้วก็ออกไป
อะไรอ่ะ
เสร็จแล้วก็ออกไปได้แล้ว จะอยู่ทำไมอ่ะ
โอ้
มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย แชร์แดน ทักทายกล้องหน่อย ทักทายกล้องหน่อย ทักทายกล้องหน่อยครับ เป็นไร
ออกไป
เป็นไร
ออกไป
ออกไปไหน ออกไปไหน ขอโทษครับ ขอโทษนะ เป็นไร งอแงอะไร
ก็มานั่นอยู่ได้
มันอะไร
ไม่ต้องเลยไม่คุยด้วยแล้ว
ก็เขายั่วให้อยากแล้วจากไปเหมือนเธอไง เป็นไงล่ะฮะ รู้สึกยัง รู้สึกหรือยัง
มานี่
อะไร ใจเย็นเธอเฮ้ยเธอ
ตรงนี้ตรงนี้
หยุดหยุดเธอเฮ้ยเชี่ย หยุด หยุดพอ พอ มีคนอยู่
เอาจริงเหรอไม่รู้